ครับต่อ อี พี สองครับ
เอามามา
ยังอยู่
บอกดึงขึ้นไปบนนี้เลยก็ได้หำซื้อไปซื้อหลักตัวซึ่ง
อ๋อ
อย่าอย่าดึงแห้งอย่าดึงแห้งมันมันหยก
คอยมึงไปอยู่ข้างในเลยล่ามันไม่ต้องไปสนใจมันล่าไหม
งาใหม่งาไหลงาเหอะงาเหาะก็เอาขึ้นแล้วครับนี่
บ่เขาอยู่นี่แหละถือแล้วแหละ
มันก็ได้กวาด
บอดึงแต่ลูกมันขึ้นไปก่อนสินะ
เศษใบใหม่ครับบัดนี้ เตรียมการจะได้เอาแหกวมก่อนครับ
นี่หันแหละ
หมดเอาเศษใหม่เศษไหลขึ้นก่อนครับนี่
อย่าหันอย่าดึง เอาขึ้นก่อนจะค่อยดึง
อ่า กินก่อนงานบุญบั้งไฟบ้านหนองแวงครับเอาปลาเหาะปลาห่วย
หวยกู
ปลาห้วยกู
เออบอกเขาเนี่ยเดี๋ยวเขามาคนแตกมากคือคืออีกว่าเขาเอาป้าขักไปสิว่าอีก
เออ เอาปลาห้วยกูเนาะครับผู้ใดมียอเฮ็ดไว้ก็มาเอาเด้อ
เขาเอาป้าขักได้หวยกู
เออ ผู้ใดมีเยาะมี ละมุ ที่ทำไว้ก็มาเอากินได้เลยก่อนนะหน้าน้ำจะมา
โอ้ยมันเห็ดไม่ยังไง
ไม่หยังอุ้ยพอพอไปจอด
โอ้
คุณรวยคุณรวยไป
ตอนนี้ก็
มาเอาไปข้างใหม่ไว้นี่
หมุด เอาเศษใบใหม่ขึ้นก่อนครับแล้วก็จะดึง
มึงมาหมุนลงไปข้างใหม่เจเดียวไว้ ป้าเรียนหลอดไปเลย
ลูกแห
ไหน
ดึงลูกด่างต่อมเข้ามาใกล้ๆแล้วก็จะได้เอาแหกัวมาครับนี่
แม่ นี่ไหว
ครับ
เนี่ยเบิ่ง
บริเวณก็บ่กว้างแฮงครับ ก็ถือว่า
กูงมชุดเทือนแล้ว
บ่กว้างปานใดเนาะที่การเอาละมุเอาเหาะ
กูบ่ได้งมมาแล้วกูยางมาแล้วบ่นี้
นะ อู้ปลาซิวใหญ่นั่นนะ <laughs> อ่า น้ำก็บ่เลิกแห้งครับเลยเพียงเอวขึ้นมานี่แต่ว่าพวกเศษใบไม้
อยู่ในต้มน้ำน้ำกี่ต้ม เรื่องมันนี่
ใบไหลมันก็ยังหลายอยู่เนาะครับ ก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้เศษใบไม้ให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ
จับบ่ทันแล่นคุณรวยคุณรวย
จะได้เอาแหกวมเอา ก็มาล้อลุ่นกันครับว่าจะได้
มันบ่จมแล้ว
เห็น
แปลกกัน
หน้าปลา
มันหมุนมวนกูดิ
ตัวใหญ่แน่บ่ ครับ มุดลงไปเอามือกวาดเศษใบไม้ขึ้นมาครับ
เนี่ยแต่อีหางเดียวเลย
มันหมดบ่จม มันก็ต้องยกหาแนวทวงสิเนาะ เดี๋ยว
คือมุดน้ำห้วยใหญ่แหละ มุดน้ำห้วยใหญ่สักหลักลงไปแล้วก็ดันเจ้าของลงไปลงไปหอดแล้วก็ไอ้บ่มีแห้งสิเฮ็ดหยังเด้
น้ำมองงี้ละมุดบ่จม
<laughs>
เสียดแล้วบัด มันตื่นเด้
ห้ามห้าม ไปยับรักตัวนี้เขามา
เออ
ตื่นโพด
ยับห้ามโยนนะพี่ เอาไปทั้งพี่ก็ได้พี่
นี่นี่ให้ให้หมอนี่ท่านออกไปก็ได้นี่ท่านอยู่ทั้งพุ่นแล้วเออ
เออแม่นแม่น เอาต้นมันยับ
เออ
ไอ้ต้นเรื่องดอก
ยับตรงนี้ยับเมื่อสุรักเลย
เออก็บอกท่านที่ละเนาะสิยับสุลักไหลก็ยับไป เอา ผมเป็นครูผู้วิจารณ์อยู่ทั้งโคกครับ
ผู้ภาค
<laughs> ผู้ภาค <laughs> ผู้ภาคอยู่ทั้งโคกอยู่ทั้งบกพี่แหละครับ
ถอยมาพี่ถอยมาพี่
อืมนะ ออกคำสั่งซอยเขากันเดี๋ยวผมก็ได้ บุญบั้งไฟบ้านหนองแวงมีแต่ท่อสองบ่
โทรสามกับจูดได้
ท่อสามก็มาได้แม่นบ่
เออ
อืม
เออนี่ตัวนี้ตัวนี้แค่ตัวนี้ แค่ตัวนี้ก่อน
รางวัลมีเด้อ
พอเขาเศร้าทำนี่
อืม
ห้าสามสอง
ยับเขาว่าพี่แหละ
มีแต่มีแต่แค่แค่ท่อสาม
ยับยับเขาพี่ ให้มันเสียมาเขานอนอีกยับมาเขา
บ่ โอ้รางวัลหาสามสองอืม
เออยับ
พอได้เล่นกันอยู่จังซั่น
บอยับเขามาอีกเลย
บุญบั้งไฟบ้านหนองแวงครับ
ยับใส่ด่างเออเอาตีนงมเบื้องด่างเลย
วันที่เท่าไหร่
เออ
วันที่หก
วันที่หกพฤษภาคมเนาะ
วันที่หกเด้อ
หกพฤษภาคม
รางวัลห้าสามสองเอามาได้
งาน บุญบั้งไฟ
บั้งไฟเปิด
บุญบั้งไฟบ้านหนองแวงท่อสองท่อสามได้ครับ เงินรางวัลก็มีอยู่ประมาณห้าสามสองครับห้าพันสามพันสองพันครับ ถ้าเซียนบั้งไฟได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอเชิญในวันที่หกครับ วันที่หกพฤษภาคม
ไก่รถ
บุญบั้งไฟบ้านหนองแวงครับบุญประจำปีเขาครับ จัดสุปีแล้วครับ
แผลทีของที
ยับไปพี่ฮะ
ตอนนี้ก็ทีมงานผู้ซอยมันก็มากินปลาก่อนครับ
ให้มันให้ทับคุณมัน
ก่อนจะได้รวมงานบุญบั้งไฟครับ
บอกก็บอกแต่
ให้มันตึง
เออไล่มันไปพูดเรื่อยๆ
บอกแต่ว่าบอกแต่ว่าแหนี่มาเนาะบอกให้แหนั่นมา
<laughs> เอาก็ได้ ดึงลูกมันต่อมเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วครับนี่
นั่นได้เสือ
เออ
ต้องแม่นให้อยู่
พอแล้วพอแล้วตัวนั้น
ก็ถือว่าเหาะ
ผักมันสิลุมมันอีลง
เหาะหลังนี้ก็สิเอาง่ายกว่าเหาะแรกครับ
ลงอันนั้นเลย
ทีมันเห็นง่ายกว่า
เอ่อพื้นที่มันจะทำง่ายกว่าเนาะ ปลาก็อยู่ในถังโฟมนั่นแหละครับนะปลาอยู่ในถังโฟมเดี๋ยวผม อี พี สามเดี๋ยวผมจะ เอาเซตสามเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายปลาในถังโฟมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งปลาเหาะหนีก่อนครับนี่
เอาเขากำมัดรวยตีนกูอยู่มัน
อันนั้นต้น เอาวะ
น้ำบ่เลิกดอกครับแต่ว่าลอยคอคือเก็บเศษใหม่ครับ
บัวนี่เอาขึ้นไปบนนี้ก็พอแล้ว ซื่อๆขึ้นไปเลยบ่ต้องแก้เข้าไปมันพอถ้ามีมันยังตรง ซื่อๆขึ้นไปก่อน
นี่ ไปไหนมันอยู่นี่เองก็บอกไปเหรอ
อืม อ่า
เออดึงซื่อขึ้นไปแล้วก็รักษาไว้พ่อ
เข่งยัง
เดี๋ยวคอยติดตามภารกิจไปเรื่อยๆครับ
เข่งแล้วลูก ให้มันเข่งแห้งแล้วมัน
อืม อ่า เสิร์ฟเสิร์ฟกันครับนะ โอ้แต่หย่อนแสงจะได้ขอโทษขออภัยครับอยู่ทิศตะวันออกของดวงอาทิตย์ มันเลยหย่อนแสงเนี่ยสักหน่อย
แดดทำคอยแล้ว
อ่าแดดค่ำค่อยแล้วครับปลาสี่โมงแล้วครับ สี่โมงเย็นแล้ว
หัวปลาซิวว่ะ
อ่า ทางผีมันก็มุด
ตัวนี้พออยู่ดีหาเลยหลัง
กวาดขยะครับ มุดเก็บพวก
ตักมา
เศษใบใหม่ใบไรครับขึ้นมา ต่อมขึ้นมาเรื่อยๆครับพื้นที่นี้ก็จะเอาง่ายกว่าต้นแรกครับ เบิ่งสถานที่ล่ะ
ซักมองไม่ก็ได้หามองซัก
สถานที่ก็
เงืด มันจะจมน้ำเลย
อืม
เอาตึงแล้วตึงแล้ว
อ่ะ รอชมไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยเอาบ่ได้
อุ้ยเหยียบก้างเว้ย
มันนั้นอยู่ในต้มนี่
อืมให้สิขึ้นเอาไหนเอาอืม
เอา
อยากจักกุ้งเฮ็ดไหมยัง
เรา
เอาปากก็
อืมอืม
หาป่าตัว
อยู่นิดเดียว
กูมีแต่ป้าดอกงิ้วเว้ยเต็มเลยเว้ย
อ่ะเกินป้ายยังปลาดกหิว
กูป้าอันนี้บ่มีเลย เอาหัวแกงกับบ่มีป้าดอกงิ้วเท่านั้นเลย
บ้าปลาหัวแข็งบ่มีจะได้มาติ่นอยู่
มันบ่ได้เด้น้ำกลัวน้ำบ่หนีเด้กูบ่ได้ว่าน้ำแห้ง
ว่าหน่อย
อ่ะหลุ่นกันไปเรื่อยๆครับ
นะ
เอา
มัด
เตรียมแหแล้วครับอืม
เอา
เป็นไงมีเส้นต่ำอยู่
จะลาก จะลากแหก่อนครับ จะงวมก่อน
จับมันไว้
จะงวมเอาปลาก่อนเนาะ
เออรุดนะ
เตรียมแหแล้วก็ลากก่อนเนาะ
เอาไปเอาปลาคอก่อน
คนนี้เสียวิทย์กระมุดเอาเศษใบใหม่ขึ้นก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไป
อ่า ผู้ช่วยบุญเลิศก็จะเตรียมแหแล้วก็ อืม
ขาดไม่เห็นดอก
อืม
ตัวมันสิขาด
โอ้เผามันหลุด
ก็หลุด
ให้มาเบิ่งเดี๋ยวกูมัด
เตรียมแหก่อนครับ
เอาหลุดตัว
เอาก็จะได้ลากแหครับบัดนี้
นี่แหละไอ้ที่ว่าบ่มีปลาหัวแข็งมึงว่าน่ะ
ผมมา
<laughs> อ่า
ค่อยๆเด้อบัดนี้
เอาจับเดี๋ยว
อืม
ค่อยๆไป
เออมันแป้นดีจะดอกมา
บ่ค่อยๆไปมันสิ
อ่า
ค่อยๆไว้นี่
เพราะว่าคู่กับสิได้เรียนอันนี้ในในแพร่เขียวไปนำนะ
เออ เออแมนแมนอย่ามาเร็ว มา มาสิเอาแหงุ่มเบิ่งก็คอน มามามา
มามืดมือ
มัดมือเลยมาอย่างเดียวเลยโอ้ เนาะ
โอ้ยระเบิดเต็มที่
เอายกขึ้นไปเลย
โอ้โอ้โอ้
แล้วเราพังเด้อ
โอ้ยอย่าไปดูดอยู่ทางข้างกูได้ดิ
อ่า อ่า
เอาที่ที่เรา
ได้ง่วมแหแล้วครับบัดนี้ก็จะได้จับแล้วก็จะได้
นี่นี่ลูก
แหอยู่พุ่นบ่ต้น
ต้อม
แหอยู่พุ่นบ่
ตาย
มาเลย
โอ้
แล้ว
ปลาช่อนใหญ่อันนี้คือตี้อยู่ข้างๆนี่ตัวนี้บ่ยานเลยตัวนี้
อ๋อ จับปลาคอใหญ่เลยนี่อันกอบ่เลย
อ่า
เออบ่มี โอ้ยหยันมันเค็งอยู่บนนี้จะสีเด้อเวลาดึงมาบ่
บ่มีเห็นละว่ามันก่อน เอาไหมแต่ว่าแต่ว่าถือถือไม่แล้ว
เออ จ่อยอยู่ในดากบ้านหน่อย
เอาลุยบาดนี้งวมแล้วครับ จะได้ทำการงม
นั่นน่ะเปิด
<laughs>
นี่นี่เป็นด่าคุณนี่นี่นี่ เอาไปเลย
เอา
ไปเลย มันอัดอัดมัน อัดมันไว้
เอา
เออ เอาไหลตีนมา
ลงแล้วแม่นบ่น่ะ
อืม
ลงแล้วครับ
เออ
เตะเข่า ก็หกแขน
เอาได้ทำการจับปลาในแหแล้วครับเอาแหงวมเสร็จสับเรียบร้อยเนาะ เศษไม้เศษไรก็เอาขึ้นแล้วครับได้ทำการ เอาแหงวมเอาปลาครับบัดนี้ ทำการจับปลาแล้วเราจะได้ ต้อม
โอ้กูกระบุนเหนื่อยกัน
เราจะได้ ขยับ ด่างผ้าเขียวเข้ามาเรื่อยๆครับนะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
อืม มันก็มีปลาพอได้เป่าบวงอยู่ครับได้เป็นปลาหน่อยปลาใหญ่ก็
เนี่ยจับปลาคอใหญ่
ผสมผสานกันไปครับคุณ
โอ้ปลาขะเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
จับไปยังเกิด
มันนำบ่ลง
ไปที่เราจับได้แล้วเอาอยู่
ปลา ปลา
บ่กูว่าเอากูเหยียบลูกร่างกูว่าจะลูกแห
อีพอกู
ปลากลุ่มปลาหยังก็มีแต่แม่งามอยู่ได้แล้วเนาะอือ
ดิ้นก็ดิ้นโพดเว้ย ปลาขะเนี่ยสำนะ เต็มมือเลยบัดนี้
เอออย่าอันนั้นตบ
เขาแย่งแกได้ไหมสิข้าแหเลย
ตบหูมันเลย
ยาดิยาดิยา
ฮะ
เขาแย่งแกได้ไหมสิข้าแหเลย
มันกองยังข่าแล้วเนาะ
อืม
ตดเอาเอาเอาเสือก
โอ้ยสั่งมนต์หนังบ่เต็มเลย อืมปลานี่เลือดเต็มอยู่ อืมปลาปลาแมง
ก็ค่อยหลับ
หัวแข็ง
ปลาปลาหัวแข็ง
จากนี่มัน เต็มเลยนี่
เอาอีกครับ
ปลากลุ่ม
พอไม่ใช่ของที่
ไปด้วยนั้นกูหักหัวมึงเนี่ย อยู่จง
อืม
ไม่ใช่มันนั่น
โอ้ยมันเป็นน้ำขาไปก่อน
ไปเลย พวกกูได้ใส่ไก่
เห็นบ่ต้น
ยิ้มใจ
รับไปแล้ว
มันน้ำมันจุ่ม
แต่ว่ามันจะออกได้บนอากาศ โอ้แต่จะออกได้เอ้ยผิดตัวหนึ่งเดียวไปก็มี
มันน้ำมันจม
เดียวไปอยู่ดิ ว่าอย่างวะ ถือกันน้ำมือหนึ่ง
โอ้ยสวยดีว่ะ
ถ้าได้ปลาต้องหลายแล้วให้แน่เด้อเดี๋ยวสิซื้อเอาสี่สิบบาท
เออเออ
เออปลาตองสิเอาแต่ปลาตองนะสิเอาไว้ถ้าไป
เนี่ย
เฮ็ดถอดมันปลาตอง
จับผ้าก่อน
ยังก็
สิถอนมันปลาตองมาดอกเอาจักสี่สิบบาท
โอ้ยปลาตอง เท่าเงินทั้งหลายจะเราปลาต้องไก่
อืม
เมื่อนั้นเลย ไม่ได้ปลาคอยหลาย
มือหนักมาจองไร
ปลาต้องหลายไปอย่างหลายเลย
เอาครับนี่ก็คือการงมแหแหละครับบัดนี้ก็มุดกันจับปลาครับจับปลาในแหเนาะ
เออใส่หมดเลย
แต่ ที่หลังเราก็จังค่อย ปลาในแหแล้วเราจะ
กูขวา
ต่อมต่อมลูกด่างเข้ามาครับบัดนี้ก็จะได้ยกกันครับเพราะว่าในจุดนี้ก็ถือว่ามัน
บัวมันอยู่ข้างนอก
มัน
เอาไงน่ะ
บ่คับแคบครับพื้นที่มันมันโล่งมันกว้างแน่อยู่ครับ
นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บ เร็ว เดี๋ยวมาตรวจเอาทันทีขึ้นไปผุดแล้วบ่
แต่ว่าปรากฏบ่เห็นบ่เนาะ
บ่
ไอ้เหยาะนี่บ่ทันได้เห็นพ่อหน้าปรากฏอยู่ครับ
โอ้ไปไทยเพิ่มเห็น
เออ
เพิ่มเห็นหนามันตัวหนึ่ง
อืม
บัวไปเห็นตัวนึง
มันดูมาใส่หน้าตดอยู่
อืม
ไปทางไหนว่าประคอเนี่ยหารับอยู่นะ
ไปแล้ว อยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละปะคอไปแล้ว นี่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 อีกแล้วเออพูดแล้ว
นี่
มันไหลไปพุ่นมันไหลไปพุ่นมันแล่นพุ่นนะ
มาหอยนี่ ที่ไหนจับป่ะ
ฮึฮึปะคอบ่
อย่างมึงยับลูกแห่เข้ามา
นี่ลูกแฮมันก็อยู่บน
คือหน่อยแท้
ไม่ติดอยู่
เอามันไหลลงมาเนาะเหยียบมามันก็ไหลลงไปเลยเนาะ
เออมันไหลลงไป
มึงเหรอต้องยังไง
ภาพเนี่ย
อืม เอามาโชว์เบิ่งครับว่าตัวใหญ่ๆนั่น
ว่ากันแย่ง
<laughs>
แค่ไหน
เออเต็มไม้เต็มมืออยู่ครับอืมปลากุมครับโอ้
แข็ง
ปลากุม
เอาปากเขาเนี่ยเอาขึ้นสูงๆเนี่ย
สองตัวสามตัวอยู่
เออ
โอ้โห นี่จับหมด
เอาฝากติดตาม อี พี สามครับ
เอ้า
สำหรับ อี พี สองนี่ก็
ปลาหลวดบ่เว้ย
ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ
ก็หักกล้วย
ติดตาม อี พี สามเนาะครับ จะได้เก็บดัง ครับ สวัสดีครับ